Ayo what's up สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับการรีวิวแชมเปี้ยนใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับอย่าง Viktor นะครับ เป็นแชมเปี้ยนหนึ่งตัวที่ผมรอคอยมานานมากๆนะ เพราะว่าผมมีโอกาสมาได้เล่นมันใน PC นะ ก็เลยแบบว่าค่อนข้างจะชอบตัวมัน แล้วก็เข้ามาเนี่ยเป็นเวอร์ชันของจากซีรีส์ Arcane เลยนะครับ ร่าง default ของมันเนี่ย เป็นศาสดาจาก Arcane ทันทีเลย ไม่ได้เป็นหุ่นยนต์แบบคล้ายๆ Doctor Doom เหมือนที่เราเคยรู้จักกันนะครับ ซึ่งอันนี้ก็หลายคนก็ชอบหลายคนก็ไม่ชอบนะแต่ผมอยู่ในฝั่งที่ค่อนข้างจะ ดูซีรีส์แล้วก็อินนะ แต่ว่าก็ไม่ได้รู้สึกว่าจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนในเกมขนาดนั้น รู้สึกว่าเป็น skin น่าจะดีกว่า คือผมไม่ได้ชอบมากๆขนาดนั้นนะ โมเดลมันแบบแปลกๆก็ดูดิมันจะผอมไปหน่อยใช่ไหมซึ่งในซีรีส์อ่ะมันเล่าแล้วว่าทำไม Viktor ถึงเป็นอย่างนั้นถึงมาถึงผอม แต่ว่าผมชอบทรง Doctor Doom มากกว่าคิดถึงมันนะครับ แต่หลักการ skill ของมันก็คล้ายๆเดิมนะ ก็คือฆ่า minion แล้วก็ฆ่าคนถึงจะได้ evo skill เหมือนเดิมการซินด้าแหละเอาเอาเอา เชี่ยมันมีการ fight นั้นเกิดขึ้น พูดเปิดคลิปปั๊บกูก็ว่าแล้ว mid หายไปไหน โอ้ไม่ถึงด้วย ผมว่าจะเดินไล่ได้อยู่ เคลินน่าจะจ่ายแฟดไปแล้วหรือเปล่า ไม่รู้แต่มุมนี้ไม่น่ารอดอาจจะได้ first นะครับจังหวะนี้ เรียบร้อยเก็บ first มา แล้วโลสองอุ้ย Hex Flash อะไรอะ Hex Flash Hex Flash เพย์ใส่คือหมายความว่าไง คือมั่นใจมากว่าออเรนโซทำอะไรได้เอาไอ้จีมาจังหวะนี้ผมไม่เป็นไรไง ผมไล่แฟดเลย ลูเซียนมาพอดีอย่างสวย ผมไม่เห็นนะแบบมืดแล้วแบบกด skill 3ไม่น่าได้ปะโอ้ยิงเอาจีแล้วได้เลยจังหวะนี้เอาได้สอง อะไรผมตันไว้ก่อนไปไงเพื่อนผมตันไว้ก่อนไป เอาสวยดีเงี้ยได้หมด เก็บหมด สวยมากโอ้โหสุดๆเป็นไปได้ยังไง แล้วจังหวะนี้ <laughs> กลับบ้านมาอีโวหนึ่ง skill ทันทีเลยอะไรวะโคตรเวอร์ เอาตั้งแต่ต้นคลิป บอกเลยว่าตอนนี้เร็วมากๆคือแบบกว่าจะได้จริงปกติถ้ามันจะก่อนจะอีโวได้เนี่ยผมมีโอกาสเล่นมาสองสามเกมนะมันก็ต้องใช้เวลาสักพักใช่ไหมในการเก็บ minion ในการเก็บ kill อันนี้คือได้3 kill ต้นเกมอะอีโวเลยอะไรกูจีไงแล้วอีโว skill หนึ่งมาแล้วอะน้อง พี่อัพผิดอะจริงพี่จะอัพเดทเลยแต่ว่าพี่กดอัพหนึ่งมาแล้วพี่ตื่นเต้นจัดอะอีโวเร็วเอาอย่างนี้ตายเนี่ยหนีผิดทางเรียบร้อย คืออีโวทั้ง skill หนึ่งเนี่ยผมจะอีโวเดทเลยก่อนเพราะว่ามันแรงนะครับแบบทั้งไปทั้งกลับแต่ skill หนึ่งก็โอเคแรงอยู่ โอ้โหเอ้ยมันเห็นเรานี่หว่า เชี่ย แม่งทำทรงอีวงมีวอร์ดก็ไม่บอก ผมจะกลับไปออกรูเดนเอโคนะแต่ว่า สักหน่อยไหมล่ะ เดดเรย์ปิ้วเดดเรย์ไม่ใช้โคตรยากอะจริงๆใน Wild Rift คือแบบมันจะมีปุ่มให้ติ๊กถูกครับซึ่งบางทีบางจังหวะบางทีที่แบบว่าเราจะใช้แบบจะเป็นที่แบบมันมืดอะเราก็ต้องรีบกดใช่ป่ะล่ะอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยคือถ้าไม่มีศัตรูหรือว่าไม่มี minion เดินผ่านมันใช้ไม่ได้นะ มันก็จะใช้ยากเลยทีเดียวผมว่า แม่งควรจะปรับให้ใช้ง่ายกว่านี้แบบไม่ต้องกดติ๊กถูกได้ไหม คือแบบมืดมันกดไม่ได้แล้วแบบมันใช้ยากครับ เฮียมันแบบผมว่ามันเป็นข้อเสียนะ แต่ถ้ามือเร็วพอแบบกดติ๊กถูกเนี้ยเอาก็มีสิทธิ์ได้ค่ะโอ้ยจังหวะนี้ติไป โอ้แต่ไม่ตายแต่ว่าผมมีแฟดหนึ่งอะบอกเลยแฟดจีเรียบร้อยเอาไปหนึ่งเอโคตาย สวยจัดจังหวะนี้ ผมเหลือแค่ EVO skill 2นะครับก็จะได้ EVO ครบทุก skill นะเพราะว่า EVO skill ครบ3เนี่ย ulti จะ EVO อัตโนมัติให้เลยค่อนข้างจะดีมากๆ ulti เนี่ยมันก็จะเหมือนไม่รู้ว่าได้ปรับใหม่หรือเปล่าผมอุ้ย โอ้โหสวยเกินเอโซเพื่อน มันจะเวอร์ไปเปล่า นี่กูเกลียดการจีอย่างนี้มากเลยเชี่ย mana หมดว่ะเพื่อน ต้องรีจริงๆนะเนี่ย ทำอะไรไม่ได้แล้ว
First turret destroyed.
โห เชี่ย ผมว่าตัวมันก็ จะ late มากๆนะตอนนี้ยังไม่ค่อยรู้สึกว่าแรงเท่าไหร่เลย เฮ้ย โห ผมมันผมดักมังกรไว้ก่อนแล้วจังหวะนี้ตาย ปิ้ว ยังไม่ได้กด ulti เลย จังหวะนี้สาร ulti มา โอ้โหคุมยากจังวะ คือผมนึกว่ามันจะเคลื่อนที่เองนะมันไม่ได้เคลื่อนที่เองนี่หว่ามันอยู่กับที่เราต้องแบบว่า mark จุดตำแหน่งที่ต่อไปที่มันจะไปให้ด้วย เอ้าโดนตันเดดเรย์จีไปคือแบบรู้สึกว่ายังจีไม่แรงเลยขนาดอีโวมาแล้วนะ อาจจะต้องแบบ late จริงๆต้องมีไอ item ด้วยแหละอาจจะอีโวเร็วเกินไป ปกติมันต้องแบบอาจจะต้องแบบอีโวเกือบ late game อะไรเงี้ยนะแบบกลางเกมมันจะครบแต่นี่แบบ มันก็ยังไม่ได้กลางไม่ได้ late ขนาดนั้นนะแต่อีโวครบแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย น่าเบื่อมากนะเว้ยใช้เดเลคือแม่งโคตรยากอะ สกอร์ตอนนี้โคตรจะสวย717เอ้ย711ดูไงเป็นเลข7วะไอ้เชี่ย เฮ้ยเพื่อนจะบวกเหรอ แต่ตัวมันโซนเก่งมากนะ Viktor ต้องยอมรับเลยว่าแบบว่า อาจจะไม่ได้โกงจนแบบเหมือนเอเมซ่าที่เข้าใหม่โอ้แต่เพื่อนไปโคตรไกลเลยโอ้โอ้ออกก่อนไหมเพื่อน ไม่อยากเล่นแล้วอะเลือดไม่พอ อาจจะไม่ได้โกงเหมือนเอเมซ่าที่ต้องแบนทุกเกมนะแต่ว่าถือว่าเป็น mage zone ที่ค่อนข้างจะเก่งอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ผมว่ามันก็ไม่ได้โกงขนาดนั้นนะแบบ damage มันก็อาจจะใช่ย่อยนะ late game ตอนนี้ผมจะออกเป็น Mejai นะเพราะว่าได้ใจไงพอได้ใจก็ต้อง Mejai ต้องมาแล้ว Itsanort บอกเลย30 stack full ๆนะครับต้นเกมแล้วค่อยขายทิ้ง late game นะ โอ้โหคนจะกลับบ้านไว้เฮ้ย Mejai กูจะได้ออกวันไหน จีไปก่อนจังหวะนี้โอ้คือมันจะเอาให้ได้ เชี่ย แม่งขัดขวางผมไม่อยากจะแบบได้ kill ตอนนี้คือแบบว่าเดี๋ยว Mejai ไม่ได้ stack อะ อะไรวะเนี่ยไอ้เชี่ยเพื่อนรับ wave ให้หน่อยน้อง คนจะกลับบ้านกูไม่สนเลยนะกูไปนะ ใจดำไม่พอวะป้อมจะแตกอะป้อมกลางสำคัญมากนะครับอย่างที่บอกไว้ไม่กันไม่ได้จริง เชี่ยกูต้องกด ulti จริงๆวะไปแล้วรอบเนี้ย ไม่มองจริงฝากด้วยลูเซียน ปิ้ว ไอ้เชี่ยไม่รู้สึกถึงความแรงมากๆเลยรู้สึกว่ามันก็ยังแบบเกือบแรงอะ ต้องลองกับคนดูอะ คือแบบเหมือนดูตี minion ดูตี buff แล้วเบาอะ ก็ยังไม่แรงนะเว้ยรู้สึกว่าเดดเล่ก็ยังเบาอยู่ดี รู้สึกใน PC ต้นเกมก็จีแรงนะอ๋อโอ้โอ้อย่างนี้รอดยากหมายถึงว่ากูนี่แหละสัญญาไปก่อนสัญญาทำไมจังหวะนี้ โอ้ท่ามันสดาชัดกำลังลอยเลย อุ้ย โอ้โห ผมว่ายากว่ะ แต่มอร์เดไคเซอร์มันลากใครเข้าไปใน โอ้น่าจะเอโค เชื่อแล้วก็ตายด้วย กลับดีกว่า ทรงนี้ไม่ค่อยดีลูเซียนเพื่อน ไม่เล่นนะไม่เล่น โอ้ ไม่มี ผมว่ามันตี buff เบาอยู่นะเดี๋ยวดูดิ damage มันนี่เดทเลยสองครั้งไปกลับไม่ถึงครึ่งหลอดเลยไปกูท้อ เดินกลับดีกว่า ลงไป เอ้ยเล่นพี่หมีก่อนเผื่อได้ kill อ้าวจี skill สองแปะโดนตันแน่นอนจังหวะนี้เรียบร้อย 1.5 วิ ปิ้ว ลาดแม่งจะจัด โอเคจังหวะนี้เราไม่รู้จะทำยังไงต่อแล้ว คือจู่เกมก็ตึงขึ้นมาเฉยเลยทั้งที่ score kill ก็เหมือนจะนำนะครับนำตั้ง8 kill เอาดาเรสวิ่งใส่แฟดด้วย ข้างหลังมันลามไม่ค่อยดีอ่ะกูว่าแล้วแหละไอ้เชี่ยโอ้โหเรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอโซฟรีไปเปล่าพี่ ulti เรียบร้อยปะเนี่ย ไม่ถึงจีเอา ulti ใหญ่ขึ้น reset เอโคเรียบร้อย double kill แล้ว โอ้โหเชี่ย ulti กู2 kill ยังไม่ใหญ่เท่า skill 3ของเอโซตอนนี้ รู้สึกว่ามันยิ่ง late นะครับยิ่ง late ถ้าว่ากับเอโซรู้สึกว่าเอโซยังไงก็ impact กว่าอยู่ดีเพราะว่าตัวมันยิ่ง late ยิ่งโหดนะครับวงมันใหญ่ได้เรื่อยๆถ้าตามหลัก PC แล้วมันน่าจะใหญ่เท่าแบบ map ได้เลยนะ เชี่ยโอ้ยโอ้ยเรียบร้อย โหเอโซแม่งพอมี Cloud แล้วแม่งเอาโคตรยากเลยว่ะ ตัวแม่งเหมือนไม่พิวแต่พิวเฉย ตัวนี้โซป่าวะไม่แน่ใจ โอ้ยเชี่ยเฮ้ยทำไมหมีไม่ทุบกูวะหมีปล่อยกูเฉย ulti มุมนี้สวยเนี่ยจังหวะเนี้ยเอาเรียบร้อย ตายเถอะตายดิวะเฮ้ยเรียบร้อย reset จีมังกรต่อแล้วยิงอ้าวผมได้มาตัวหนึ่งเอายังไงต่อครับ หนีกันหมดปะเนี่ยเรียบร้อยโอ้โหเชี่ยวงเอโซ ถ้า ulti กูอะ แล้วแรงกว่าด้วยมั้งเนี่ย แต่ ulti เราก็พูดไม่ได้นะแบบว่าดูถูกไม่ได้เอายังอยู่เหรอ เอาอุ้ยแรงแล้วแรงแล้ว skill หนึ่งกูแรงแล้วเอาจีไปจังหวะนี้โซนย่ามา ไอหมีมา โอ้โห เฮ้ยเราก็พอแรงพอจะข้ามหมีได้เนี่ยผมคิดว่าจะหนากว่านี้อ๋อของมันน้อยแน่เลยอุ้ยสวยเพื่อนดาเลียส ตัดไปเต็มๆ โอ้ยสวย ยังได้อยู่วะยังไม่วืด โอ้โหเชี่ยแค่เดินผ่านกูก็จะตายแล้ว ผอมบางร่างน้อยพอมึงไม่มีสารอาหารในการแบบว่าใช้ชีวิตอีก Viktor โดน skill 3เอโซกูก็จะแตกเลยเนี่ยอยากกลับบ้านเลยอ่ะแต่ว่าเพื่อนเรียกไฟไง เออตายไป ulti กู เอาได้แค่นี้เหรอ โอเคปล่อยมาแค่นี้แหละแต่ cooldown มันก็ไม่ได้นานอ่ะ20 กว่าวิเอง กดเล่นยังได้ กูแต่เอโซนี่ไม่เริ่มไม่เล่นแล้วแม่งเลยจะเริ่มแบบจะเริ่มเต็มเลยแล้ว skill 3อ่ะแถมมีแบบเอลเดอร์อีกพลาดปั๊บตายปุ๊บนะครับจังหวะนี้ ศึกวัดตัว late อ่ะแต่ผมบอกเลยว่า secret boss จริงๆคือเอโซนะไม่ใช่ Viktor เพราะว่ายิ่ง late ยิ่งโหดกว่า ผมเล่นมาก็รู้สึกว่าตัวมันมีข้อด้อยเยอะกว่าข้อดียังไงไม่รู้อะ Viktor ข้อดีหลักคือโซนดีอะ แต่ข้อด้อยก็น่าจะเยอะเหมือนกัน อย่างเกมนี้นะจะเห็นว่าถ้าเจอ late ตัว late ด้วยกันเนี่ยแม่ง ตึงมากๆเลยนะ แล้วแบบว่าเอโซมันก็เหมือนดูล้วงยากกว่า Viktor ไม่รู้ทำไม อาจจะเพราะมันมีบินมั้ง เออ <laughs> แค่บินก็ล้วงยากแล้วอะมันมีมงกุฎด้วยไงแต่เราก็มีแต่ว่าตัวเราโดนเข้าถึงตัวก็แปะตายเลยเข้าใจปะมันบางอะ บางเหมือนเอวอะ เฮ้ยคิดถึงแบบพูดแล้วคิดถึงกับ Viktor รันด็อกเตอร์ดูมอะโคตรเท่ อ๋อ อุ้ยถึงกับ ulti กลับไป แล้วจีมาจังหวะนี้ตาย อุ้ยโอ้โหแล้วก็สวยด้วยน่ารักจัด มันจะ Viktor เฮียอะไรมันชื่อดาเลียนจะบอกว่าน่ารักจัด Viktor โอ้โหแต่วงโคตรใหญ่โอ้โห slow เหลือเกินอุ้ยแต่หมีเรากูแรงมากโอ้โหต้องออกจากรีบออกจากวงนี้เลย อยู่นานไม่ได้เดี๋ยวแตก โอ้ยใครยังเล่นอยู่นะโอ้จีไปช่วยสวยครับได้หมีมาเคลินโอ้โหหูไปโดนเสียดายมากเลยอ่ะอุ้ยอะไรอ่ะเอ้าอุ้ยเมื่อกี้นี้เลยโคตรแรงเห็นปะ มันน่าจะตีนั่นปะบาร์โคนกลับมาเอ้าโอ้โหจังหวะนี้ แลกไหมอ่ะ โอเคกูไม่ได้แลกแล้วกูตายคนเดียวโอ้เหงาเลย999 9ตายมงคง กูว่าแล้วมันต้องแพ้เอโซจังหวะนี้แน่นอนเลย โตมันแบบโดนแบบอะไรที่แบบ slow หน่อยก็แตกอ่ะ อ่ะเฮียอะไรเนี่ยอลิสตาเค carry critical พ่อมึงโอ้โหสุดยอดเลย กูก็ว่าเลยมันบางจังวะง่ายชิบเป่ง เอาดิ โอ้โห จียาว แม่งมี2จีมีทั้งเอโซมีทั้งทีเฮกอ้าวพุ่งมาอีกโอ้แล้ววงมันแบบเท่าเลนแล้วอ่ะ นี่ใครจะสู้มึงตอนนี้ late game แล้วไง กูก็อ่อนกว่าเอโซอยู่ดีปะเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลยเอโซมันจะฟรีขนาดนี้ คือแบบเราไม่มีตัวล้วงอะนะครับต้องทำใจอะว่าป่าเป็นแบบมอร์ดิไคเซอร์ เออแม่งก็ลากใครไม่รู้ไปเฮียบราซิลมันอะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอ้ทีเฮกไม่ตายสักทีกูโดนซูมอีกอะปล่อยให้กูตายตรงนี้แหละปล่อยให้มันไหลไป ดูทรงแล้วไม่น่าจะชนะแล้วจังหวะนี้ เพราะว่ามีแค่ดาเลียสกับผมที่เกิดหลักๆนะแล้วก็วัวก็เกิดนะ4 kill แล้ว น่าจะตีแรงพอสมควรนะเฮียมีโซลารีด้วย ที่ของฟูนะ แต่ไม่ไหวเลย ครับ damage ไม่สามารถ โอ้โห เอาจริงดิ ที่จริงตอนนี้ผมตายเยอะกว่านี้ถ้าหมีแบบว่าไม่โฟกัสผมเอ้ยโฟกัสผมอะโอ้โหจังหวะนี้ไม่น่ารอดแล้ววะ flick มาจังหวะนี้ flick เฮียอะไรแฟดผิดเกมเพื่อนผิดเกม ยังรอดอยู่ มันซูมไปแล้วผมจำได้ มันล็อกหัวกูแหละไม่ล็อกหัวใครหรอกไม่งั้นกูจะจำแม่นเหรอ โอ้โหเพื่อน ผมอยากปล่อยให้ไหลไปมากเลยไม่น่าชนะแล้ว คีปจะเข้าบ้านแล้ว โอ้โหบารอนด้วยจีหมีไปจังหวะนี้ จีหมีมือเปล่า อีกตัวก็ปิดคลิปกูว่าปิดเรียบร้อยก็จบไปสำหรับคลิปรีวิว Viktor นะครับแชมเปี้ยนใหม่โดยรวมมองว่าเก่งแต่อาจจะไม่ได้โกงมากสำหรับผมนะผมรู้สึกว่าเฉยๆแต่ว่าโซนโคตรเก่งเลยแต่ถ้าระยะ late game อาจจะแพ้ตัว late game มากกว่าอย่างเอโซอย่างคลิปนี้เป็นต้นนะครับ คือถ้ามันเป็นแบบ mage โซนนะ mage poke ก็ได้แต่ว่า burst อาจจะไม่เท่าซินด้าเพราะซินด้ากูแบบ number one น้องๆ ก็ เอาเป็นว่าตัวมันก็เก่งดีแล้วก็เล่นสนุกนะแต่ skill 3อาจใช้ยากมานิดนึงไม่นิดอะเยอะเลยแม่งควรจะปรับให้มันใช้ง่ายกว่านี้เว้ย เฮ้ย พูดแล้วเศร้า ทำคลิปตัวใหม่แล้วแพ้ แม่งหมดไฟ อุ๊ยอันนี้ระบบเหรียญทองใหม่ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับวันนี้ ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ เนี่ยผมจะทำคลิปแบบว่าแนะนำไต่ rank ด้วยเดี๋ยวเอาไว้คอยดูกันนะที่แบบว่าทำโพสไปอะมีในหัวอยู่เดี๋ยวรอดูตอนนี้ขอดู damage ก่อนผมว่าผมเอาไปเยอะอยู่นะ damage อะ ดูดิโอ้โหพี่ 83,000 ทำเยอะกว่าเอโซต้อง 30,000 กูแพ้ได้ไงเนี่ย
Humanity has stumbled, but I will catch the fallen and show them the glory of evolution.